วันนี้จะเล่าต่อจากตอนที่แล้วนะคะ เรื่องเป็นหรือตายแค่ชั่วพริบตา ก็คือคราวก่อนเนี่ยทางผู้เขียนเขานั่งคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเกี่ยวกับงานที่เพื่อนเขาทำเพราะเพื่อนเขาเป็นอาสามูลนิธิเก็บศพ เพื่อนเขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามีอยู่คืนหนึ่งเนี่ยเขา ออกไปกับรุ่นพี่ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละ แล้วก็คืนนั้นอากาศมันเย็นฝนก็ตกโปรยปลายมาตลอดทั้งคืนเลย เขาก็เลยจะไปหาอะไรอุ่นๆก่อนที่จะเข้างานกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยตะเวนขับรถออกมาหาอะไรทาน เขาก็ผ่านพื้นที่พื้นที่หนึ่งซึ่งจู่ๆเนี่ยเขาก็มองไปเห็นตู้ไปรษณีย์ที่มันเป็นเหล็ก ก็คุยกันถึงเรื่องความทนทานของมันเนาะ เขาก็เลย พูดกันว่าตู้เนี่ยมันทนแดดทนฝน มันเป็นเหล็ก ทีเนี้ยคืนนั้นเองทั้งสองคนเนี่ยก็ขับรถกันมาก็ไม่ได้คิดอะไร เขาบอกว่า คืนนั้นเนี่ยเขา จำได้ว่า พวกเขาไปทานก๋วยเตี๋ยวละแวกท่าน้ำนนทบุรี แล้วตลอดทางเขาก็คุยกันมาเรื่อยๆ แล้วก็มาคุยกันถึงเรื่องงานในวันนี้ รุ่นพี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเสร็จจากงานเนี่ยก็ต้องตระเวนไปรับเพื่อนอีกสองคนนะ คือนายแก๊ปกับนายต้อม เพื่อนที่ไปด้วยกันก็บอกว่า เออ ดีเลยจะได้ไปล้างฟิล์มที่ถ่ายเอาไว้จากที่เกิดเหตุคราวก่อน ก็คือเวลาพวกเขาเอาไปออกงานโรงงานเก็บศพอะไรกันนะคะ เขาก็จะต้องไป มีการถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วย ทีเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยมันยังต้องล้างฟิล์มอยู่ มันไม่เหมือนสมัยนี้เนาะเอาลงคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยพอเขาทำธุระทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จัดแจงกันพากันขึ้นรถ แล้วก็ออกรถเพื่อที่จะไปรับเพื่อนอีกสองคน ก็คือนายแก๊ปกับนายต้อมนั่นแหละ ตลอดทางที่ผ่านมาเนี่ย เอ็งเชื่อไหมว่าฝนมันไม่ขาดเม็ดเลย ไม่ลงมาเป็นละอองฝอยๆก็ตกมาเป็นสายก็คือทั้งคืนคืนนั้นเนี่ยฝนตกตลอด เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตกหนัก พอหนักแล้วก็ซาแล้วก็ลงพรำๆวนเวียนแบบนี้อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย เขาบอกว่า คือรู้สึกมันน่ารำคาญมาก เพราะว่า หากเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรขึ้นมาตอนนี้มันจะทำให้การเดินทางลำบาก ดีไม่ดีทางเขาที่เป็นมูลนิธิเนี่ยจะเป็นฝ่ายเกิดอุบัติเหตุซะเอง เพราะว่าพวกเขาต้องรีบเพื่อที่จะไปให้ถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว แล้วจู่ๆถนนมาลื่นแบบนี้เนี่ยแถมทัศนวิสัยก็แย่อีก เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย เวลารีบร้อนเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีพวกมูลนิธิคนไหนเลยที่จะชอบอากาศแนวนี้นัก เพราะว่าเป็นอุปสรรคกับการทำงานของพวกเขานั่นเอง แล้วก็ระหว่างที่รถวิ่งออกมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวที่ท่าน้ำนนทบุรีได้ไม่เท่าไหร่ จู่ๆก็มีเสียงแว่วขึ้นมาจากวิทยุรับส่งซึ่งสมัยนั้น เขาก็ยังใช้วอกันอยู่ โทรศัพท์มือถือจะว่าไม่มีก็ไม่ใช่ก็เริ่มมีบ้างแล้วแหละแต่ว่ามันเป็นช่วงแรกๆราคามันก็เลยแพงแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเหมือนสมัยนี้ ดังนั้นเนี่ยในหน่วยงานของเขาตลอดจนหน่วยงานราชการอื่นแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ใช้วอเป็นการติดต่อสื่อสารด้วยกันทั้งนั้นเสียงแว่วๆที่ดังขึ้นมาจากวิทยุสื่อสารน่ะก็แจ้งมาว่าตอนนี้มีกรณีว40เขาจะเข้าใจกันว่าว40เนี่ยคือเป็นการแจ้งอุบัติเหตุ เหตุเกิดขึ้นที่แถวถนนพิบูลสงคราม ทีเนี้ยพอทั้งสองคนได้ฟังจากวิทยุแล้ว รุ่นพี่ของเพื่อนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็ไม่รอช้าแกรีบเข้าเกียร์แล้วก็บึ่งรถออกไปอย่างรวดเร็ว คือแกเป็นคนที่ขับรถมานานแล้วแล้วก็เป็นคนใจเย็นทางเพื่อนของผู้เขียนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเชื่อมือได้เห็นแกขับรถเร็วๆแบบเนี้ยแต่ประสบการณ์แกเยอะ รุ่นพี่แกก็หันมาบอกว่าถ้าทางเรื่องจะไปรับพวกไอ้แก๊ปก็คงต้องรอไว้ก่อนแล้วแหละซึ่ง เขาก็เข้าใจกันดีเพราะว่ามันมีงานที่เร่งด่วนกว่าในขณะที่เพื่อนๆอีกคนหนึ่ง และรุ่นพี่ที่ชื่อออสเนี่ยก็รีบวิทยุมาแล้วส่งข้อความตอบกลับไปพังให้เพื่อนเพื่อนของผู้เขียนเนี่ยหันไปหยิบชุดมูลนิธิที่วางอยู่ที่เบาะหลังอ่ะ เอามาส่งให้ทุกคนใส่ เสียงรถไซเรนเสียงไซเรนจากรถเนี่ยดังลั่นจนไม่มีใครได้ยินเสียงวอมีแต่พี่ออสที่กำลังติดต่ออยู่เท่านั้นแล้วจู่ๆแกก็หันมาบอกพวกเราว่า เฮ้ยท่าทางคราวนี้จะมีคนตายด้วยว่ะ ว่าแล้วรุ่นพี่ที่ชื่อพี่ออสอ่ะก็หันไปหยิบกล้องถ่ายรูปส่งให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเอาไว้สำหรับถ่ายสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งจะว่าไปแล้วสถานที่เกิดเหตุนั้นก็ไม่ได้อยู่ไกลจากจุดที่พวกเพื่อนๆของ ผู้เขียนอยู่สักเท่าไหร่เขาบอกว่าตีรถย้อนกลับไปทางเดิมที่เพิ่งจะผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เองเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยผู้ที่เสียชีวิตนี่เป็นผู้ชาย ศพของคนนั้นน่ะอยู่ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุมากนักสภาพศพเขามีบาดแผลยาวเป็นแนวยาวพาดลงมาจากหน้าผากทางด้านซ้ายเรื่อยมาจนถึงมุมปากด้านซ้ายเลยบาดแผลลึกมากลึกซะจนเห็นเป็นเนื้อขาวๆเป็นบางจุดแต่ว่าบาดแผลนั้นก็ไม่ใช่สาเหตุที่จะทำให้ผู้ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเสียชีวิตแต่ว่าเขาเสียชีวิตเนี่ยน่าจะมาจากรอยยุบที่ใบหน้าและโหนกแก้มที่มันทั้งหักและยุบหายเข้าไปทั้งแถบเลยแต่ตามตัวของผู้ตายเนี่ยก็มีเพียงบาดแผลเล็กน้อยเท่านั้น พวกเขาก็เลยรีบจัดการกับศพแล้วตำรวจร้อยเวรก็มาถ่ายรูปและลงบันทึกประจำวัน ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพวกมูลนิธิที่จะต้องจัดการกันต่อ เพื่อนของผู้เขียนก็บอกว่าจังหวะนี้เองที่เขาเข้าไปดูที่ศพ แล้วคือเขาใส่ถุงมือ แล้วก็หันไปบอกให้เพื่อนอีกคนถ่ายรูปได้เลยส่วนตัวเขาเองก็จัดการปูผ้าแล้วยกศพ วางลงบนผ้าเพื่อที่จะให้ถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งในขณะที่เขากำลังทำงานอ่ะเขาก็ได้ยินเสียงชาวบ้านที่มามุงดูพูดกันว่า ก็มันเป็นทางโค้งนี่นะไม่ชะลอรถก็เลยเป็นซะแบบนี้สิ อีกคนก็บอกว่ารถมันเสียหลักลื่นไถลนี่เขาคงขี่มาเร็วนั่นแหละมันถึงหักหลบไม่พ้นเสียหลักลื่นไปชนกับมันเข้าน่ะ นี่ชนกับอะไรไม่ชนนะดันไปชนกับตู้ชุมสายโทรศัพท์เข้าพอดี พอพูดมาถึงตรงนี้ทั้งเพื่อนผมแล้วก็ทั้งรุ่นพี่ที่ชื่ออ๋อต่างก็หันมามองหน้ากันเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งจะคุยกันถึงเรื่องตู้ชุมสายโทรศัพท์กันมาเมื่อสักครู่นี้เอง เขารีบหันไปดูที่ตู้ชุมสายโทรศัพท์ที่ชาวบ้านพูดถึงกันทันทีแล้วตรงนั้นเขาก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาและทุกคนเนี่ยขนลุกกันเลย ที่ตู้ชุมสายโทรศัพท์ที่ว่านั้นน่ะบริเวณใกล้ๆมุมของตู้มีรอยบุบค่อนข้างลึก มันบุบยุบลงไปเป็นรูปหน้าคนพอดีเลยเขาบอกว่าให้ตายเถอะครับ เหล็ก ตู้โทรศัพท์ที่ว่าแข็งๆอ่ะพอเจอกะโหลกศีรษะของคนแบบนี้ก็บุบได้เหมือนกัน แต่ตู้มันก็อยู่ของมันแบบนั้นมันไม่รู้เรื่องอะไรหน้าคนสิครับที่เรียบร้อยไปเลยจำได้ไหมคะที่ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยที่เคยอ่านได้ฟังเนี่ยก็คือเพื่อนของผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าส่วนที่แข็งที่สุดในร่างกายเราก็คือหน้าแข้งกับกะโหลกศีรษะ ทีเนี้ยพอมาตรงนี้มันก็เลยเป็นการพิสูจน์ได้ว่าไอ้นี่กะโหลกศีรษะคนหรือว่าหน้าคนเรานี่แหละ มันเป็นส่วนที่พอมันไปชนกับเหล็กของตู้ไปรษณีย์เนี่ยมันก็เลยทำให้ตู้ไปรษณีย์นี้ยุบลงได้ เพื่อนของผู้เขียนเขาก็บอกว่าเขาหันไปมองหน้าพี่ออสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออกมายืนดูที่เกิดเหตุแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยกันจัดแจงแบกศพขึ้นรถ พี่ออสก็หันมาถามเพื่อนของผู้เขียนว่าเฮ้ยไอ้ปูไอ้ตู้ชุมสายตู้เนี้ยมันเป็นตู้เดียวกับตอนที่เราผ่านมาเมื่อตะกี้นี้หรือเปล่าวะ ทางนายปูที่เป็นเพื่อนของผู้เขียนเขาก็ถอยออกมาดูแล้วก็พอเห็นรอยสนิมรอยกระดำกระด่างข้างๆตู้แล้วก็บอกกับพี่ออสว่า ท่าทางจะใช่วะพี่ เพื่อนของผู้เขียนเขาก็บอกว่าตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเขาจำฝังใจเลยเรื่องตู้ชุมสายโทรศัพท์ที่มันบุบเป็นรูปหน้าคนในคราวนั้นเพราะทุกครั้งที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นไอ้ตู้นี้ทีไรเนี่ยเขาก็จะนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นทุกทีเลย ตู้ที่ว่านี้บุบเป็นรอยหน้าคนอยู่อย่างนั้นอีกนานเลยจนกระทั่งองค์การโทรศัพท์มาเปลี่ยนเมื่อไม่นานมานี้เองซึ่งสมัยก่อนเนี่ยตู้ชุมสายโทรศัพท์เนี่ยก็ยังมีให้เราเห็นแต่สมัยนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็มีเรียกว่าใช้กันแพร่หลายจนตู้โทรศัพท์แบบที่เป็นตู้สาธารณะเนี่ยไม่มีหลงเหลืออยู่แล้ว แล้วถึงเดี๋ยวนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยในเรื่องนะคะ มันก็คือนานมาแล้วแหละ ถึงเขาบอกว่าถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเขาผ่านตู้ชุมสายโทรศัพท์ที่ไหนเขาก็จะนึกแหยงแล้วก็ไม่อยากเข้าใกล้ทุกครั้งเลย เพราะว่ายังกลัวถึงเรื่องราวในวันนั้นอยู่ แล้วก็จริงซะด้วยเขาบอกว่าที่เขาเคยอ่านมาว่ากะโหลกศีรษะเนี่ย มันแข็งจริงๆ มันก็แข็งจริงซะด้วยขนาดเหล็กเนี่ยยังบุบเข้าไปเลย ยุบเข้าไปเลยเขาบอกเวลานี้เขาเชื่อตามหนังสือนั้นแล้ว เชื่อตามที่เขาบอกทุกอย่าง แล้ววันนั้นเนี่ยทางผู้เขียนกับเพื่อนเขาเนี่ยเมื่อทานอาหารแล้วคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็แยกกันก็บอกว่าเอาไว้วันหลังว่างๆเนี่ยจะแวะเข้าไปหาที่บ้านนะ จะไปคุยอะไรให้ฟังอีก ทั้งสองคนเนี่ยก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุ คือตอนที่เริ่มบทนี้นะคะ